เป็นไงบ้างลูก
ป๊ะ มะ หนูเรียนจบแล้วนะ
ชุดครุยมันส๊วยไหมลูก
ไปดีๆนะลูกตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ ค่ะ หนูจะตั้งใจเรียน
ตื่นขึ้นมาตอนเช้า เก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียน ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมาย คุณครูใจดีทุกคน ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบาย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เชิญนั่งครับนักเรียนก็สวัสดีลูกนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผอ.มีเรื่องจะแจ้งให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทราบนะครับซึ่งโรงเรียนของเรานะครับมีคุณครูคนใหม่นะครับจะมาสอนแทนครูโรเกียวที่กำลังจะเกษียณอายุไปนะครับก็ ขอให้พวกเราเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็พบกับครูคนใหม่ได้เลยครับขอเรียนเชิญครูคนใหม่ครับ
That's my girl.
สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีครับครูฟาติมะ ครับนักเรียนวันนี้ผอขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าผอมีประชุมไงก็ ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็สำหรับครูฟาติมะถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาผมได้นะครับ
ฟาติมะห์ มะแอ หรือเป็นที่รู้จักว่าครูติ่มซำ ครูสาวหน้าใหม่ไฟแรงที่มีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า ตนจะต้องได้เป็นคุณครูที่เก่งและแกร่งที่สุด จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบางกอกยูนิเวอร์ซิตี้ด้วยเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ พ่วงด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เมื่อเรียนจบแล้วได้มีโอกาสบรรจุข้าราชการที่โรงเรียนแห่งนี้ ด้วยประสบการณ์ที่สะสมมาทำให้ตนมีความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยีเป็นอย่างมาก จึงตั้งใจจะนำเอาองค์ความรู้ที่ตนมีมาประกอบการจัดการเรียนการสอนให้ได้มากที่สุด พร้อมด้วยความหวังเล็กๆว่าตนจะต้องได้เป็นแรงบันดาลใจของเด็กคนใดคนหนึ่งให้ได้
สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูฟาติมะห์มะแอ เรียกสั้นๆว่าครูติ่มซำได้ค่ะ
มึงครูชื่อฟาติมาว่ะ
โอ้แต่ชื่อเล่นติ่มซำงงมากแม่
งงมากแม่
ว้าว ทั้งสวยทั้งเก่ง ไอดอลเลย
ใช่ไอดอลฉันเหมือนกัน
อยากอยากอยากเป็นเหมือนคุณติ่มซำจังเลยอ่ะ
อ้าวห้องนี้ใครเป็นหัวหน้าห้องคะ
หนูค่ะ
บอกฉันได้เลยหัวหน้าห้องบอกฉันค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู เอาล่ะนักเรียนมาทำตัวสบายๆนะคะ ไม่ต้องเกร็ง แล้วก็ในเมื่อนักเรียนน่ะรู้จักครูแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปครูก็อยากรู้จักนักเรียนบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คชื่อกันนะคะ อ่ะมุกมุกมุก นุรดินี ซุฟิยาน อามีรา
มาค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน ครูก็อยากรู้จักพวกเราจากมุมเล็กๆ เราก็อยู่ม หก กันแล้วเนาะ วันนี้นะคะครูก็มี point มาสอนเกี่ยวกับอาชีพในอนาคต เพื่อเป็นแนวทางให้เราประกอบอาชีพหรือว่าไปเรียนต่อในมหาลัยค่ะ อ้าวครูเห็นทีวีอยู่ด้านหลังด้วย ทีวีใช้ได้ไหมคะนักเรียน
ไม่ได้ครับ
อ้าวเหรอ งั้นไม่เป็นไรเนาะครูมา iPad แล้วเรามาเรียนใน iPad กันนะคะ
ได้ครับ
วันนี้นะคะครูจะมาสอนเกี่ยวกับอาชีพในอนาคตนะคะ ก็คือนี่เป็นคำคำถาม basic ที่เอาไว้ถามเพื่อว่านักเรียนจะไปทำอาชีพอะไรในอนาคตนะคะ ก็คือ what do you want to be in the future ใครรู้ความหมายไหมคะ
หนูรู้ค่ะ
ความหมายว่าอะไรคะ
อยากเป็นอะไรในอนาคตค่ะ
อ๋อหนูชื่ออะไรคะนักเรียน
อามีราค่ะ
เฮ้ยเก่งมากปรบมือให้นักเรียนด้วยค่ะ Teacher รู้ไหมคะว่าความหมายคืออะไร
คุณครู
เก่งมากห้องนี้เก่งมากแล้วก็ต่อไปนะคะ Doctor ในห้องนี้ใครอยากเป็นคุณหมอบ้าง
ผมครับ
อุ้ยสุฟิยานเก่งมาก ต่อไปนะคะยูทูบเบอร์ค่ะ ในห้องนี้ใครรู้จักยูทูบเบอร์ไหมคะ
ผมครับ
ใครชอบดู YouTube บ้าง ชอบดู ชอบดูของใครของใคร
ชอบเลยคันเลนค่ะ
ดีเอ๊ะเกิดไม่ได้ energy What about you นักเรียนอยากเป็นอะไรในอนาคตครูจะให้เวลานักเรียนคิดนะคะ ห้า นาที เดี๋ยวครูจะมาถามนักเรียนใหม่นะคะ อ่ะครบห้านาทีแล้วนักเรียน ได้คำตอบแล้วหรือยังคะ
ได้
อ่าใครจะตอบเป็นคนแรกเอ่ย
หนูค่ะ
อ่าหนูหนูอยากเป็นอะไรคะ
I want to be idol ค่ะ
ต่อไปค่ะใครคะ
หนูค่ะ หนูค่ะ
หนูอยากเป็นอะไรเอ่ย
I want to be a teacher ค่ะ
ว้าว
แหมอย่างมันนี่หรอจะเป็นครู สภาพคุณยังวันนี้เหรอ
เป็นแบบหนูนานี่ไงไอดอล
ทั้งสวยทั้งเก่ง ไม่ใช่มัน
จริงเหม็นคนจนมาก
เหม็นมาก
เราไม่น่าคบขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่นะคนเก่งอย่างมีราใครๆก็อยากคบด้วย
อืมทำไมเธอเป็นเพื่อนที่น่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณนะ
อืม
ไม่เป็นไรนะมิราครูเชื่อมั่นในตัวมึงมึงทำได้อยู่แล้ว
อืมขอบใจมากนะ ครูคะ
หืมว่าไงคะ
คือหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะครู
มีเรื่องอะไรเอ่ย
พอดีว่าทางบ้านหนูอ่ะไม่รู้ว่าจะส่งหนูเรียนได้ไหมค่ะ
อ่าที่หนูบอกว่าอยากเรียนเป็นเอยอยากเป็นคุณครูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครู
อ่าถ้าครูจำไม่ผิดนะที่มหาลัยครูอ่ะมันมีทุนด้วยนะที่บางกอก University อะค่ะ
อืมสนน่าสนใจค่ะครู
ใช่แต่ว่ามันจะอยู่ไกลอยู่นะเพราะว่ามันอยู่ที่กรุงเทพนู่นอ่าไว้หนูไปปรึกษาพ่อแม่ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงก็มาบอกครูโอเคไหม
โอเคค่ะไว้หนูจะกลับไปปรึกษาปะกับมะก่อนนะคะ
โอเค ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะครู yes มะ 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 มะ
โอ้ยโอ้ยอะไรลูกอะไรอะไร
ไม่ตกใจหน้ามะนั่นขาวจั๊วะเลย
อืมอ้าวเว้นก่อนลูก ใส่ปลุกมากลางดึกนี่ลูก
ไม่ คือหนูนะมีเรื่องจะปรึกษามะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะ
อืม อ่าสมมุติ
<laughs> สมสมมุติเนี่ย
อ่าสมมุติสมมุติ
<laughs> สมมุติว่าหนูถ้าสมมติหนูได้ได้ทุนแล้วก็ไปเรียนไกลจากบ้านนั้นมะจะให้หนูไปเรียนไหม
อืม อืมอันนี้ก็ต้องลองคิดเลขก่อนค่อยทำปามอีกที่เราแต่ว่าลูกไม่ไปเรียนหรอกไกลๆใช่ปะ อ่านอนกันมามามา มานอนนอน
นอนกันนอน
อามิราใช้เวลาที่เหลือของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในการเสาะหาความรู้ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง โดยมีความหวังเล็กๆว่าตนจะได้ทุนเพื่อเรียนต่อในมหาวิทยาลัยบางกอกยูนิเวอร์ซิตี้อย่างที่ตั้งใจไว้ จนเมื่อเวลาผ่านไปสองเดือน
อามิรา อามิรารู้หรือเปล่าว่าตัวเองได้ทุน
ทุนอะไรคะครู
ก็ของบางกอก University ที่ครูเคยบอกแล้วค่ะ
หรอคะ
ใช่
อัลฮัมดุลิลละห์ในที่สุดอัลลอฮ์ก็ตอบรับดุอาของหนูแล้ว
เฮ้ยดีใจด้วยนะ
หนูก็ต้องขอบคุณครูที่คอยหาทุนแล้วก็คอย support หนูนะคะครู
ยินดีค่ะ
หวังว่าป้ากับม่าหนูคงจะภูมิใจในตัวหนูสินะ
แน่นอน
รักแล้วน้องเฮ้อ อ่ะน้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ้อ อ่ะน้องซ่าน้องนัง รักน้องจริง พี่ก็รักเธอ ว่าใจไม่เอากัน ก็เกิด
อัสสลามุอะลัยกุมป้ามาหนูกลับแล้ว คือหนูนั้นมีเรื่องจะเล่าด้วยคือว่าหนูนั้นได้ทุนแต่ว่ามันอาจจะไปจากบ้านเราหน่อยมหาลัยบางกอก University
แล้วบางกอกอยู่ไหนอะลูก
อยู่กรุงเทพ
ดีดี
อืมกรุงเทพนุกไรแรงไม้เหรอในเมืองเนอะแล้วเราอยู่ตรงนี้เราไปดูแลโลกพลือละที่นั่นเนาะ
ตัวอย่าเอาความคิดตัวเป็นหลักไงเห็นดูโลกมันมั่งความฝันโลกมันอย่าไปคัดขวางเลย แกอีโล่งๆอยู่แล้วเอาไปคิดไหมนุกไอ เออไปตะ
Yes มา ป้าให้เราไปเลี้ยงขอบคุณมากป้า หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีแล้วก็จะตั้งใจเรียน
เยอะหนูดีๆนะลูก
ค่ะหนูจะตั้งใจเรียนนะคะ พรุ่งนี้หนูก็ต้องอไปเรียนไกลจากบ้านแล้วสินะป้ากับมะก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
โลกก็อยู่ที่นั่นดูแลตัวเองดีๆนะไกลบ้านป้ามาไม่ได้ไปดูแล
เดี๋ยวหนูจะดูแลตัวเองให้ดีเลย
ไม่มีมาค่อยไปผับพายแล้วนะ
โลกมหกไม่ใช่ปหกไกลผักป้าเองมั้งไง
ปะก็หยอกมะ <laughs> ปะก็นะ
ป้ามึงเล็กมาอีตาย
ยกมั่งแลอยู่กันมาตั้งนาน
อืม อ่ะ
เวลามีอะไรก็โทรได้ตลอดเลยนะ
อืม
โลกเหมือนกันนะมีปัญหาเล่นโทรมาหาป้ามาได้ตลอดเลย
ได้ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
อยู่ดีๆนะ
ลูกป้าเก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วนะ
อืม
อืม พรุ่งนี้ก็ต้องจากบ้านแล้วเนาะ รู้สึกเศร้านิดหน่อย
ไม่ผือไม่ผือไปตั้งใจเรียนนะ
อืม
ทำตามความฝันได้เต็มที่
เอ็นจะตั้งใจเรียนเรียนให้จบจบแล้วก็ป้ากับมาจะได้ภูมิใจในตัวหนู
อืม
อืม
มีปลาอะไรก็ดับไส้มันเหลือเราไม่เหลืออะไรเลยแหละ
อืมค่ะ
Giginya ompong mengerang rantau budal mandan nyusep. Tuyul gundul kesana kesini ngempet kendul. Genderuwo tela telo tampak loyo. Jelangkung jalannya miring-miring edo yang belum selesai menabuh nong ji nong ro. Pak Mloyo terguling ke Bengawan Solo dengan irama alunan nong ji nong ro. Pak Mloyo pulang jalannya keloyoran. Leta lete mimpin baris ngarep dhewe ing barisane menggo Kok malah deprok.
อามิราใช้เวลา สี่ ปีที่มีอยู่เสาะหาความรู้อย่างเต็มที่ เก็บเกี่ยวทั้งเนื้อหาวิชาและประสบการณ์ในรั้วมหาลัยอยู่เสมอ เพราะมีไฟที่สุมอยู่เต็มอกว่า สักวันตนจะเอาความรู้ที่ได้ไปพัฒนาบ้านเกิดตนเอง และปะมะต้องได้อยู่อย่างสุขสบาย จนในที่สุดวันนี้ก็มาถึง อามิราสำเร็จการศึกษาด้วยเกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ พร้อมด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อามิรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
จบแล้วเว้ย เย้
อ่านี่ต้องไปเร็วต้องไปเร็วอ่ามันรัวเลยหลบปัวรออยู่กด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 มั่วๆเลื่อนเลื่อนกดนี่ไหมเออ
อะไรกุ้งค่ะป้ามา เป็นไงมั่งสบายดีไหม
ไปดีไปดีโลกไปดีไอ้ยะ มันปือบ้างโลกอยู่ที่นั่น
สบายดี เมื่อกี้ไปกินชาบูมากับเพื่อนด้วย ป้ากับมาเห็นอะไรไหม
อะไรดำๆอะไรตุ้งติ้งมีกันนั้นตัวตัว
ม่วงไงหนูเรียนจบแล้ว
โอ้เก่งจังเลยหรอกเรา
ไอ้ยะ
ร้อย
เห็นไหมคะ
เห็นเมียตุ้งติ้งกันสวยนี่ ชุดคุยมันสวยไหมโลก
อามิราเพลิดเพลินกับการทำงานในเมืองกรุง จากหนึ่งปีเป็นสองปี จากสองปีเป็นสามปี และเรื่อยๆ จนอามิราลืมความตั้งใจจริงของตนเสียแล้วว่า แท้จริงตนแสวงหาความรู้และประสบการณ์ เพื่อกลับไปพัฒนาบ้านเกิดของตน และยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อามิราเองก็หลงลืม ว่าในขณะที่ตนกำลังหลงร่าเริง ยังมีอีกสองชีวิตที่กำลังร่วงโรย ตลอดเวลาที่ผ่านมาอามิราได้มีการติดต่อหาป้ามะบ่อยครั้ง ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้อามิราสามารถมองเห็นกันและกัน แม้ตัวจะไกลจากกัน จนอยู่มาวันหนึ่ง
อืมครูติ่มซำอัสสลามุอะลัยกุมค่ะครู
วะอะลัยกุมุสสลาม อามิราเธอทำใจดีๆนะ มะเธออะเสียแล้ว แกไปดำนาแล้วตกจากหลังควาย ควายที่เพิ่งซื้ออะ
ว่าไงนะ
ใช่
หนูไม่ตลกค่ะครู
ครูก็ไม่ตลกเหมือนกันนะ
เรื่องจริงเหรอคะ
ยังไงก็รีบๆกลับแล้วกัน เอ่อเขาจะ
ค่ะค่ะ
อาบน้ำมายัดพรุ่งนี้เที่ยง
เดี๋ยวหนูจะกลับตอนนี้เลยค่ะ
สลามอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
Na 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 na
เห็นดวงดา
ตาทำให้ฉันคิดถึงใครคนหนึ่ง เธอคนนั้นคือดวงใจของฉัน คนที่รักฉันรักเธอเหลือเกิน ในวันนี้มีเหลือเพียงความทรงจำ เมื่อเธอนั้นจากฉันโดยไม่ทันลา โอ้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีที่เธอได้ทำมา ขอสัญญาจะดูอาตลอดไป
อุมมี ฮะบี บาตี ดวงใจลูกนี้ ยังคิดถึงเสมอ ขอวิงวอนดูอา ขออัลลอฮ์ทรงเมตตา ให้เราได้อยู่ด้วยกัน อีกครั้งบนสวนสวรรค์ตราบจนนิรันดร์
มาชาอัลลอฮ์ ฝันอะไรแบบเนี้ย อัลฮัมดุลิลละห์มันคือความฝัน เนี่ย สี่สี่สิบห้า งั้นไปละหมาดซุบฮ์กันละกัน
โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ฉากหนึ่ง take สอง action
กูเชื่อมั่นในตัวมึง
ต้องเรียนแล้วไม่อยากเรียนอีก มามา ตั้งใจเรียน เรียนมาลูกใครวะ ลูกเรา
ช่วยมันช่วยไม่ลงปิด